สวัสดีครับ JR service นะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ กับ การถอดประกอบเครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ หลังจากที่เราถอดด้านหน้าแล้วนะครับ ต่อมาก็มาถอดด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเน้นมอเตอร์ก่อนนะครับ เพราะว่ามอเตอร์นี่ ทั้งน้ำหนักทั้งราคาค่อนข้างสูงนะครับ เราต้อง save มอเตอร์ไว้ก่อนนะครับน็อตยึดมอเตอร์นี้ทั้ง 4 ตัวนะครับ มันมีทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ เราก็ต้องใช้ตัว T เบอร์ 8 นะครับ ถอดออกมา ถ้าเราไม่ถอดทั้ง 4 ตัวนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะถอดมอเตอร์ได้นะครับ หลังจากถอดน็อตครบ 4 ตัวแล้วนะครับ เราก็จะมาถอดมอเตอร์ก็คือ ผลักไปด้านหลังนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเอียงมอเตอร์ออกมานะครับ อันนี้เราต้อง ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ระวังสายไฟขั้วต่อของมอเตอร์นะครับ ลักษณะที่ ข้อระมัดระวังนะครับ ไม่ควรที่จะดึงสายมอเตอร์โยกไปโยกมาแรงๆนะครับ เพราะว่าสลักล็อกของมอเตอร์เนี่ยมันมีสลักล็อกเล็กๆอยู่นะครับ เราควรที่จะหาไขควงปากแบนเล็กๆ งัดออกมานะครับ พองัดสลักล็อกออกมาได้เราก็ค่อยๆดึงแจ็คเสียบออกมานะครับที่ปลายนิ้วผมมันมีสลักล็อกเล็กๆอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ค่อยๆโยกดึงออกมานะครับ ไม่ควรที่จะจับสายไฟแล้วโยกไปโยกมาแรงๆนะครับ เดี๋ยวจะสายไฟขาดเนี่ย ก็จะเป็นการวางยาตัวเองไปในตัวเลยนะครับ อาจจะมึนงงไปหลายวันเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ยกมอเตอร์ขึ้นมานะครับ ก็มาทำการตรวจเช็คตัวทุ่นมันนะครับ วิธีการตรวจเช็คก็ง่ายๆครับ ให้ทดสอบหมุนตัวทุ่นมอเตอร์นะครับ หมุนไปทางซ้าย เสียงแบบนี้จำไว้จำเสียงไว้นะครับ หมุนย้อนกลับมาเสียงมันเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเสียงเหมือนกันโอเคครับ แสดงว่าทุ่นเนี่ยใช้งานได้เป็นปกติ ทุ่นไม่ปูดไม่บวมนะครับ แล้วก็สังเกตสีของทุ่นนะครับ สีมันจะมันวาวนะครับ ถือว่าโอเคมอเตอร์ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดสาย ฮีเตอร์กันนะครับ การถอดก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าฮีเตอร์เนี่ยมัน เราจะไม่มีอะไรเปลี่ยนกันนะครับ อะไรก็ค่อนข้างแพงนะครับ เราก็ค่อยๆถอดนะครับ ระมัดระวัง สายไฟที่เป็นเล็กๆนะครับ อย่างเช่นสายเทอร์โมสตาตเช็คความร้อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราดึง ขาดเสียไปเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยฟ้อง code error อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ระมัดระวังเพราะเป็นสายเล็กๆ มันอาจจะขาดได้ นะครับ อันนี้ก็ทำการถอดสาย ออกไปนะครับ ส่วนที่เป็นสายไฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสังเกตว่าส่วนที่ยึดกับโครงเนี่ยมันก็มีโช้คอยู่ 3 ตัวนะครับ วิธีการถอดโช้คก็ ถ้า เป็นช่างที่มีประสบการณ์ก็อาจจะกดสลักล็อกแล้วก็งัดออกมาได้เลยนะครับ อย่างที่ผมเห็นผมทำอยู่ในคลิปก็คือกดสลักล็อกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดันออกมานิดๆนะครับ แล้วก็หาไขควงปากจิ้งจกนะครับ งัดออกมาได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ ถอดหลายครั้งแล้วครับ ก็รู้หลักอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถอดออกมา ตรงปลายมันจะเป็นสลักล็อกนะครับ นูนๆออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้สลักล็อกนี่คลายตัวนะครับ โอเคประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ เช็คความหนืดของโช้คนิดหน่อยนะครับก็คือจะว่าดีก็ไม่เชิงนะครับ มันก็เสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานนะครับ ส่วนเราที่จะถอด โช้คส่วนที่มันแคบหรือมันลำบากนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปถอดตรงนั้นนะครับ เราถอดส่วนที่มันสะดวกสบายนะครับ วิธีการถอดผมก็แนะนำว่าใช้บล็อกเบอร์ 13 นะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ บล็อกเบอร์ 13 เนี่ยมันสามารถกด ปุ่มล็อก สลัก ยึดโช้คเนี่ยได้เลยนะครับ ถ้ามัน กดได้นะครับ เวลาเราบีบเข้าไปมันจะค้างเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไขควง งัดสลักล็อกออกมาได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทดสอบให้ดูนะครับว่าสลักล็อกเนี่ยมัน ถ้ามันดีนะครับ มันจะกดเข้าไปมันจะล็อกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสลักล็อกเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ก็คือมันหักไปเนี่ย เวลาเราสวมบล็อกเบอร์ 13 เนี่ยมันจะสวมไม่อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือผมสังเกตแล้วว่าโช้คเนี่ยไม่น่าจะเป็นของ Electrolux นะครับ หรือว่าเป็นของ Electrolux ก็ไม่รู้นะครับ จริงๆผมเคยถอดมาเนี่ยโช้คมันจะเป็นสีน้ำตาล สีขาวๆนะครับ อาจจะมีการ งัดสลักล็อกเนี่ยจนหักไปนะครับ อันนี้ก็ ดู ตรวจเช็คความหนืดของโช้คไปนะครับ เห็นไหมครับ สลักล็อกเนี่ยถ้ามันยังมีนะครับ เวลาผมกด บล็อกเบอร์ 13 เนี่ยมันอยู่เลยนะครับ เราก็สามารถ งัด ตัวล็อกโช้คออกมาได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอามาอธิบายอีกดูชัดๆนะครับ เวลาเรากดลงไปนะครับ หมุดที่มันโผล่ล็อกสลัก โช้คนะครับ มันก็จะบุ๋มลงไปนะครับ เวลาเรางัดออกมามันก็จะ ไม่ติดสลักล็อกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ อยากจะ มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ บางทีเราซ่อมไปนานๆเนี่ยมันก็ เพิ่มประสบการณ์ของเราไปเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมันแคบเนี่ยเราก็ไม่ถอดนะครับ เพราะว่ามันลำบากนะครับ เราก็ถอดส่วนที่มันง่ายๆก่อน เรามาถอดส่วนข้างบนนะครับ ถ้าเรากดสลักล็อก ตัวบล็อกเบอร์ 13 อยู่แล้วก็งัดออกมาก็แบบสบายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการ มาแนะนำแนวทางในการถอดประกอบเครื่องซักผ้ากันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผมก็พยายามที่จะ ทำคลิป แนะนำเพื่อนๆนะครับ ส่วนสาย ที่มันโยงกับ ตัวเช็คระดับน้ำนะครับ เราก็ต้องถอดออกไปนะครับตัวนี้เป็นตัว pressure เช็คระดับน้ำนะครับ เราก็ถอดวางไว้ด้านนอกนะครับ จริงๆตัว pressure นี่ก็ควรที่จะเอาออกนะครับส่วนมากเวลาเรายกถังออกมานี่มันจะหักกันนะครับแต่จริงๆที่ถอดอยู่มันก็หักอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าช่างเขาเอา cable tie เขาล็อกไว้เฉยๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ตรวจเช็ค คร่าวๆนะครับว่าเราจะถอดส่วนไหนบ้างนะครับอย่างเช่น สายจ่ายน้ำเข้าเครื่องนะครับตรงนี้มันก็มีอยู่2ท่อนะครับอันนี้เราก็จะใช้ไขควงบีบออกบีบตัวแคมรัดแล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับเพราะว่ามันมี2ขนาดนะครับ ตัวใหญ่ก็จะซ้ายมือนะครับส่วนตัวขวาก็ตัวเล็กอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถอด นะครับ แล้วก็มีท่อดำที่จ่าย น้ำเข้าตัวถังนะครับเราก็ต้องถอดออกนะครับใช้บล็อกเบอร์7นะครับ ตรงนี้นะครับผมให้ความสำคัญนะครับในกรณีที่ประกอบเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขันน็อตตัวนี้ไม่แน่นนะครับเวลาโช้คมันปั่นแห้งหรือมันเหวี่ยงเนี่ย มันจะชอบหลุดส่วนนี้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราขันไม่แน่นนะครับมันจะ ท่อตรงนี้มันจะหลุดนะครับ อันนี้ผมเน้นนะครับเวลาประกอบต้องให้แน่นนิดหน่อยนะครับเวลาดึงเนี่ยมันต้องติดมือ นะครับไม่หลุดอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการ ทำคลิปรีวิว เบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจอยากจะถอดประกอบ เครื่องซักผ้า Electrolux กันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เราก็สำรวจส่วนประกอบต่างๆนะครับว่าเราจะถอดส่วนไหนอีกนะครับ ตรงนี้ก็ หมดแล้วนะครับตรงนี้ก็มา น้ำหนักมันมาข้างหลังนะครับมันก็จะติดที่ปูนถ่วงถังด้านบนนะครับตรงนี้ผมก็ถอดออกนะครับเพราะว่าผมยกคนเดียวค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมก็ต้องถอด ออก นะครับเพื่อ ความสะดวกในการยกนะครับน้ำหนักไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องถอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราต้อง ถอดถังออกมานะครับอันนี้ก็ถอดไปเลยนะครับ โอเคเวลาใส่น็อตยึดพวก ปูนถ่วงถังนะครับก็ควรที่จะขันให้แน่นนะครับถ้าขันไม่แน่นเนี่ยมันจะหลวมพอมันหลวมแล้วเวลาปั่นแห้งเนี่ยมันจะสั่นกึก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 นะครับอันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องสั่นและก็เสียงดังได้นะครับมันจะทำให้เราหลงอาการไปด้วยนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็สังเกตด้านล่างนะครับ เราก็จะถอดสะดือใต้เครื่องนะครับที่มันต่อกับตัว ปั๊มเดนน้ำออกไปนะครับอันนี้เราก็ต้องถอดไปด้วยนะครับ นึกอยู่เสมอนะครับว่าตัวถังเนี่ยถ้ามันติดกับโครงเนี่ยเราจะยกออกไม่ได้นะครับเราต้องสำรวจ ทุกครั้งไปนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นการ ทำคลิปรีวิวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนนี้ก็น่าจะ ป้องกัน เบาะนุ่มๆนี้นะครับเอาไว้เพื่อป้องกันตัวถังที่มันตกลงมานะครับ บางทีตัวถังมันตกลงมาเนี่ยมันจะทำให้ อะไรนะแจ็ค เสียบฮีตเตอร์หรือแจ็คเสียบสายที่อยู่ข้างหลังนะมันกระแทกหักได้นะครับถ้าป้องกันได้ก็อย่างที่ว่านะครับ เราจะหาวัสดุนุ่มๆรองไว้ก่อนนะครับเผื่อมันตกลงมาอะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็คร่าวๆครับตอนนี้เราก็จะมาถอดสปริงกันตอนนี้มันถอดไม่ได้นะครับเราต้องมาถอด ช่องใส่ผงซักฟอกออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับ เราก็ถอดออกไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่แน่ใจว่าน็อตตัวไหนอะไรประมาณนี้ก็ทำ หาปากกา mark ไว้นะครับเพื่อ เวลาประกอบเนี่ยมันจะได้จำ น็อตตัวนั้นได้นะครับโอเคเราก็ถอด ช่องใส่ผงซักฟอกออกมานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับครับยังมีอีกหลายตอนนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ